ยืนยันได้ผลจริง เพียงสวดวันละ 1 จบ คาถาบูชาดวงชะตา ท่านผู้ฟังคะ คาถาบูชาดวงชะตา เป็นความเชื่อของคนไทยที่เชื่อมโยงกับโหราศาสตร์ เข้ากับดวงชะตาของชีวิต ทำให้บางคนเชื่อว่า เมื่อชีวิตพบเจอกับอุปสรรคและเคราะห์ร้ายในเรื่องต่างๆ ก็อาจเป็นไปได้ว่าในช่วงเวลานั้นกำลังดวงตก ทำให้พลอยคิดไปว่าทำอะไรก็ไม่ขึ้น ไม่ค่อยประสบความสำเร็จตามที่หวังไว้ การสวดบทบูชาดวงชะตาก็เป็นอีกหนึ่งวิธีที่คนไทยเชื่อว่าทำแล้วจะผ่อนร้ายให้กลายเป็นดี คาถาบูชาดวงชะตาเป็นการสวดคาถาบทต่างๆ ของเกจิอาจารย์ เพื่อเสริมขวัญและกำลังใจ ให้ชีวิตรุ่งเรือง และประสบความสำเร็จ มักมีความเกี่ยวข้องกับการคำนวณดวงชะตาทางโหราศาสตร์ การเสริมดวงชะตาเหล่านี้ บางครั้งถูกเรียกกันว่า ดวงพิชัยสงคราม นั่นคือการเขียนเลขยันต์ผูกกับดวงชะตา เพื่อเสริมดวงชีวิต โดยต้องผ่านพิธีปลุกเสกด้วยคาถา ซึ่งมีความเชื่อว่ามีพุทธคุณในเรื่องของมหาอุด ฟันแทงไม่เข้าอีกด้วยค่ะ สำหรับคาถาพิชัยสงคราม มีเรื่องเล่าว่า ในอดีต สมเด็จพระนพรัตน์วัดป่าแก้ว เคยนำคาถาบทนี้ถวายสมเด็จพระนเรศวรก่อนออกรบ ทำให้คนไทยเชื่อกันว่าเป็นคาถาที่ศักดิ์สิทธิ์ ที่ช่วยให้แคล้วคลาดจากอันตรายต่างๆ และช่วยเสริมโชคชะตาชีวิตให้มีความเจริญรุ่งเรือง และในปัจจุบันก็ยังมีความเชื่อลักษณะนี้อยู่ค่ะ แต่จะเป็นในรูปแบบของการเขียนชื่อนามสกุลของตัวเอง แล้วนำไปวางข้างฐานพระพุทธรูปบนหิ้งพระ พร้อมสวดบทบูชาดวงชะตา ซึ่งส่วนใหญ่จะนิยมสวด 9 จบ เพื่อความเป็นสิริมงคล สำหรับบทสวดบูชาดวงชะตาที่ได้รับความนิยมได้แก่ คาถาพิชัยสงคราม และคาถาบูชาดวงชะตาของหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพ จังหวัดนครสวรรค์ค่ะ ใครที่คิดว่าตัวเองดวงตก ทำอะไรไม่ราบรื่น ดวงชะตาไม่ดี จิตตก จิตใจอ่อน ก็ควรสวดบูชาดวงชะตา เป็นคาถาที่สวดแล้วมีอานุภาพมากในการคุ้มครองดวงชะตา พลิกดวงชะตาให้ดีขึ้น โดยไม่ต้องไปร่วมพิธีสะเดาะเคราะห์ เพียงแค่สวดอยู่ที่บ้านทุกวันทุกวัน โดยให้สวดตามกำลังวัน วันจันทร์สวด 15 จบ วันอังคารสวด 8 จบ วันพุธสวด 17 จบ วันพฤหัสบดีสวด 19 จบ วันศุกร์สวด 21 จบ วันเสาร์สวด 10 จบ วันอาทิตย์สวด 6 จบค่ะ คาถาบูชาดวงชะตา คาถาพิชัยสงคราม ตั้งนะโมสามจบแล้วว่าดังนี้ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo me sabbadevānaṃ sabbagaraha ca devānaṃ suriyañca pamuñcatha sasibhummo ca devānaṃ vuḍḍho lābhaṃ bhavissati jīvo sukaro ca mahālābhaṃ soro rāhuketā ca mahālābhaṃ sabbabhayaṃ vinassanti, sabbadukkhaṃ vinassanti, sabbarogaṃ vinassanti. Lakkhaṇā ahaṃ vandāmi sabbadā. Sabbe devā maṃ pālayantu sabbadā. Etena maṅgalatejena sabbasotthī bhavantu me. คาถาบูชาดวงชะตาของหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพ จังหวัดนครสวรรค์ ว่านะโมสามจบแล้วว่าดังนี้ Namo me sabbadevānaṃ sabbagaraha ca devānaṃ suriyañca pamuñcatha sasibhummo ca devānaṃ vuḍḍho lābhaṃ bhavissati jīvo sukaro ca mahālābhaṃ soro rāhuketā ca mahālābhaṃ sabbabhayaṃ vinassanti, sabbadukkhaṃ vinassanti, sabbarogaṃ vinassanti. Lakkhaṇā ahaṃ vandāmi sabbadā. Sabbe devā maṃ pālayantu sabbadā. Etena maṅgalatejena sabbasotthī bhavantu me.
ท่านผู้ฟังคะ อย่างไรก็ตาม การผูกดวงด้วยคาถาบูชาดวงชะตา ก็ถือว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคล ที่ช่วยเสริมกำลังใจในการใช้ชีวิต แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดที่จะบันดาลโชคลาภและสิริมงคลให้ผู้สวดพระคาถา ก็คือการปฏิบัติตนตามทำนองคลองธรรม ไม่เบียดเบียนผู้อื่น ประกอบสัมมาอาชีพ และครองชีวิตด้วยความไม่ประมาทค่ะ และวันนี้ขอแนะนำ หากใครที่กำลังดวงตก รู้สึกว่าชีวิตแย่ มีแต่อุปสรรค ติดขัดตลอดเวลา ลองมาเสริมดวง แก้เคล็ด ด้วย 7 วิธีนี้ เชื่อว่าทำแล้วจะช่วยเสริมบารมี เพิ่มมงคลให้กับชีวิตได้ 7 วิธีเสริมดวงบารมี แก้เคล็ด 1. ถือศีล 5 หรือศีล 8 ค่ะ เริ่มต้นด้วยการพยายามทำความดี ละเว้นความชั่ว รักษาศีล 5 และปฏิบัติตามให้ได้ค่ะ ลดละเลิกอบายมุข การพนัน การดื่มสุราเมรัยทั้งหลาย ถือเป็นการสร้างบุญกุศล ให้อานิสงส์ผลบุญ ส่งให้ชีวิตตัวเองดีขึ้น หากทำได้เป็นประจำ เชื่อว่าจะพบเจอแต่สิ่งดีๆแน่นอนค่ะ 2. กราบไหว้ขอขมาบิดามารดา และขอให้ท่านให้พร เรียกว่าเป็นการขอขมากรรมที่ทั้งไม่ตั้งใจและตั้งใจทำไม่ดีต่อพ่อแม่ เพื่อให้พ่อแม่อโหสิกรรม ให้อภัย และอวยชัยให้พรแก่เราค่ะ เพราะพ่อแม่ถือเป็นพระในบ้าน และศักดิ์สิทธิ์สูงสุดในชีวิตของเรา รวมทั้งต้องไม่ลืมหมั่นแสดงความกตัญญูกตเวทีแก่ท่านสม่ำเสมอค่ะ 3. กินเจ กินมังสวิรัติ ละเว้นเนื้อสัตว์ใหญ่ ข้อนี้ถือเป็นการสร้างบุญกุศลให้กับตัวเอง ลดละจากการฆ่าสัตว์ตัดชีวิต โดยอาจจะตั้งใจหมั่นเลือกตามที่สะดวกค่ะ เช่น กินเฉพาะเสาร์อาทิตย์ วันพระ นอกจากจะได้บุญแล้ว ยังดีต่อสุขภาพ ระบบทางเดินอาหาร เพราะถือเป็นการให้อาหาร พวกผักผลไม้ได้ช่วยล้างสารพิษในลำไส้ ทำให้ขับถ่ายได้สะดวกค่ะ 4. ทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรด้วยวิธีการต่างๆ เช่น การตักบาตร ทำสังฆทาน บริจาคโลงศพ หรือให้ทานช่วยเหลือผู้ยากไร้ ทำทานหรือบริจาคสิ่งของให้สถานสงเคราะห์ มูลนิธิเพื่อการกุศล โรงพยาบาล ช่วยเหลือสัตว์จรจัด พร้อมกับอุทิศบุญให้กับเจ้ากรรมนายเวร นอกจากนี้การทำบุญกับวัดวาอาราม เพื่อสร้างศาสนสถาน หรือการบริจาคข้าวของเครื่องใช้ที่จำเป็นต่างๆ และการบริจาคเลือดก็สามารถช่วยเสริมดวง แก้ดวงตกได้ค่ะ 5. ปล่อยหรือไถ่ชีวิตสัตว์ เช่น การปล่อยนก ปล่อยปลา เต่า หอย หรือไถ่ชีวิตโคกระบือ หรือสัตว์ที่กำลังถูกฆ่า สัตว์จรจัดที่กำลังตกทุกข์ได้ยาก เช่น ปลาหน้าเขียง สัตว์บาดเจ็บ รวมถึงการทำบุญทำทาน กับหน่วยงานหรือองค์กรที่ช่วยเหลือสัตว์ต่างๆ ก็ถือเป็นสิ่งที่ได้บุญใหญ่บุญดี ช่วยแก้เคล็ด เสริมดวงตกได้อีกด้วยค่ะ 6. ไปปฏิบัติธรรม ฝึกสมาธิและสวดมนต์ ข้อนี้นอกจากช่วยทำให้เราดวงดีขึ้น แก้เคล็ดดวงตก การเข้าวัดเข้าวา ปฏิบัติธรรม จะทำให้จิตใจปล่อยวาง มองโลกในแง่ดี มองโลก มองชีวิตอย่างใจ ฝึกสมาธิ ฝึกสติในการใช้ชีวิตได้ดี และเมื่อเรามีสติ มีสมาธิ มีธรรมะน้อมนำจิตใจ เราก็จะก้าวเดินและทำงานได้อย่างมีความสุข สิ่งดีๆ ก็จะตามมาอย่างแน่นอนค่ะ และ 7. ไปไหว้พระ สักการะ หรือขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค่ะ ข้อนี้เป็นการสร้างสิริมงคลให้กับชีวิตตัวเองได้ดี อาจจะไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เรานับถือ หรือไหว้พระที่เราบูชา เทพที่เราศรัทธา เช่นพระพิฆเนศ พญานาค พระแม่กวนอิม ท้าวเวสสุวรรณ หรือไปตามวัดที่เราไม่เคยไป ก็จะทำให้จิตใจของเราแจ่มใส สดชื่นขึ้น พร้อมกับได้อิ่มอกอิ่มใจในการทำบุญค่ะ และนี่ก็คือเรื่องราวดีๆ ที่เราได้นำมาฝากทุกๆ ท่านในวันนี้ค่ะ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ ณ ที่นี้ด้วยนะคะ ฝากท่านผู้ฟังทุกท่านร่วมแชร์เรื่องราวนี้เพื่อเป็นธรรมทาน การให้ธรรมะ ชนะการให้ทั้งปวง ขอบคุณและสวัสดีค่ะ
NokBan Channel ขอกราบขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับฟัง และร่วมแชร์เรื่องราวนี้เพื่อเป็นธรรมทาน การให้ธรรมะชนะการให้ทั้งปวง ขอบคุณและสวัสดีค่ะ